คุณเคยได้ยินคำว่าลำคลองที่ไม่มีต้นน้ำไหม มีแต่เสียงน้ำไหล แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันเริ่มจากตรงไหน ชาวบ้านเรียกที่นั่นว่า คลองต้องสาปไม่มีแผนที่ ไม่มีถนน ใครที่เจอเสียงผู้หญิงร้องไห้ใกล้ตลิ่ง มักไม่มีโอกาสได้เล่าอะไรอีกเลย เพราะพวกเขาจะกลายเป็นคนเฝ้าคลองคนต่อไป คุณยังอยากฟังอยู่ไหม เสียงฝนหล่นกระทบยอดไม้แผ่วๆ ลมเย็นที่ไหลลอดเข้ามาในเปผ้าใบทำเอาผมรู้สึกแปลกๆ ตั้งแต่คืนแรกที่เข้าป่าฮาลาบาลา เราเดินทางกันมาสี่วันแล้ว นำทีมโดยหมวดวี นายทหารภาคใต้ที่ขอให้ผม พรานรพิน พาเขาและลูกน้องอีกสามคน เดินเท้าลัดเข้าป่าเส้นลับ เพื่อสำรวจเส้นทางที่หายไปจากแผนที่ทหาร ไม่ต้องถามว่าเพราะอะไรถึงหายไป แผนที่กางกี่ทีก็มีแต่รอยพับเก่า แต่ไร้เส้นทางใหม่ ไม่มีใครกล้าบันทึกข้อมูล เพราะทุกคนที่เดินเข้ามา ต่างไม่กลับออกไป ผมเองก็เคยได้ยินเรื่องเล่า เกี่ยวกับคลองสายหนึ่งที่แม้แต่นกก็ไม่กล้าบินข้าม ชาวบ้านเก่าๆเรียกมันว่าคลองนัวลา หรือคลองหญิงต้องสาป วันที่เราตัดสินใจลัดลงไปในหุบลึก เสียงนกเสียงแมลงค่อยๆเงียบลงแบบผิดธรรมชาติ ต้นไม้สูงจนแทบไม่เห็นแสงอาทิตย์ บรรยากาศหนาวเย็นผิดแปลกสำหรับป่าร้อนชื้น รพิน เสียงน้ำใช่ไหม หมวดวีกระซิบเบาๆ ผมพยักหน้า แต่ในใจเริ่มเย็นวาบ เพราะน้ำไหลเสียงดังขนาดนั้น แต่ไม่มีลำห้วยหรือแม่น้ำบนแผนที่เลยแม้แต่น้อย เราตามเสียงนั้นไปประมาณ ยี่สิบ นาที ก่อนที่พุ่มไม้เบื้องหน้าจะเปิดออก เผยให้เห็นลำคลองที่กว้างไม่ถึง สาม เมตร แต่มีสายน้ำสีคล้ำแดง ไหลเอื้อยๆ เหมือนมีเลือดผสมอยู่ในน้ำ แต่ไม่มีใครกล้าเอามือแตะ และที่ขนลุกที่สุด มันไม่มีต้นน้ำ ไม่มีแม้แต่แอ่งหินหรือน้ำตกต้นทาง คลองนี้ไหลจากความว่างเปล่า เราเดินเลียบคลองไปได้ไม่ถึง ห้า นาที หมวดวีก็สะดุดกับบางอย่างใต้พุ่มไม้ เมื่อเขาเขี่ยออกมา มันคือแผ่นไม้ผุดๆ คล้ายเศษไม้จากศาลผี บนแผ่นไม้มีรอยขีดเป็นภาษาโบราณ บางตัวอักษรคล้ายอักษรยาวี บางตัวเหมือนคาถา ทหารอีกคนชื่อจ่าแม็ก หัวเราะกลบความกลัว อุ้ยผีอะไรจะอยู่กลางป่าแบบนี้วะ ผมมองเขานิ่งๆแล้วเตือนว่า อย่าล้อเล่นกับสถานที่แบบนี้ โดยเฉพาะตรงตลิ่งด้านทิศตะวันตก นั่นทำไมต้องทิศตะวันตก เพราะที่นั่นเคยเป็นที่ฝังหญิงสาวทั้งเป็น ผมไม่ได้พูดออกไปทั้งหมดในตอนนั้น แต่ถ้าคุณเห็นอย่างที่ผมเคยเห็น คุณจะรู้ว่าลำคลองนี้มีสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ และผมไม่ได้พูดถึงงูหรือเสือ แต่หมายถึงคนที่ไม่ใช่คน เรากางเต็นท์ตรงลานโล่งริมตลิ่ง เป็นจุดเดียวที่พอปลอดภัยจากดินยุบและน้ำวน แต่ยิ่งมืดลงเท่าไหร่ ความเงียบก็ยิ่งกดดัน ไม่มีแมลงร้องไม่มีเสียงนกกลางคืน มีแต่เสียงน้ำที่ไหลตลอดไม่หยุด เหมือนมันไม่มีวันสิ้นสุด กลางดึกคืนนั้น ผมลืมตาตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้สาเหตุ รู้สึกขนลุกซู่ เหมือนมีใครกำลังจ้องมาจากด้านนอก และเมื่อเงยหน้าผ่านมุมขึ้นไปมอง ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งหันหลังอยู่ริมตลิ่ง ห่างออกไปไม่ถึงสิบเก้า เธอใส่ผ้าคลุมศีรษะสีขาว ไหล่สั่นไหว เหมือนกำลังร้องไห้ มีตก เหมือนทุกอย่างโดนปิดเสียงไว้ ผมไม่ขยับ ไม่พูดไม่แม้แต่จะกระพริบตา เพราะรู้ดีว่าในป่าแบบนี้ถ้าเห็นอะไรร้องไห้โดยไม่ส่งเสียง อย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาด เสียงน้ำยังคงไหล แต่หัวใจผมกลับเต้นไม่เป็นจังหวะ นาทีที่เธอหันหน้ามาช้าๆ คือวินาทีที่ผมรู้ว่า เธอไม่ใช่คน รุ่งเช้าหลังจากคืนที่ทุกอย่างเงียบงันผิดธรรมชาติ พวกเรานั่งล้อมวงใต้ต้นก่อใหญ่ริมตลิ่ง ท่ามกลางความเงียบที่อึดอัด เหมือนมีอะไรบางอย่างแขวนอยู่กลางอากาศ หมวดวีมองหน้าผม เขารู้ว่าผมไม่ใช่คนกลัวง่ายๆ แต่แววตาคืนก่อนมันไม่โกหก เมื่อคืนเห็นอะไร เขาถามสั้นๆ ผมมองไปยังสายน้ำสีคล้ำที่ยังคงไหลเอื้อย ไม่มีต้นทาง ไม่มีที่มา ไม่มีเสียงนก ไม่มีแม้แต่แมลง ผมหายใจลึก แล้วเอ่ยขึ้น เคยได้ยินเรื่องนูลาไหม นูลาหญิงสาวชาวบ้านเชื้อสายมาลายูที่เคยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งลึกเข้ามาในป่า สมัยก่อนบริเวณนี้เคยมีชุมชนเล็กๆอาศัยอยู่ แต่เกิดปัญหาใหญ่ น้ำไม่ไหลจากต้นลำธาร คลองที่เคยใช้ได้กลับแห้งผากโดยไม่มีสาเหตุ คนในหมู่บ้านเริ่มล้มป่วย ฝูงสัตว์ตายไร้เหตุผล พืชผลแห้งเหี่ยว ไม่มีฝนตกแม้แต่หยดเดียวราวกับฟ้าสาปหัวหน้าหมู่บ้านในตอนนั้น เป็นชายแก่ชื่อตาอับดุล เป็นคนที่เชื่อถือในไสยศาสตร์ และคาถาเก่า เขาเชื่อว่าดินปฏิเสธหมู่บ้าน เพราะการขุดคลองไปตัดทางน้ำของวิญญาณ และทางเดียวที่จะแก้ได้ คือต้องมีผู้เฝ้า ไม่ใช่ใครก็ได้ แต่ต้องเป็นหญิงบริสุทธิ์ผู้ที่ไม่มีบาป และมีจิตใจบริสุทธิ์ พอจะกลายเป็นผู้ไถ่โทษ แทนชุมชน และคนนั้นคือนูลา เธอเป็นหญิงสาวอายุ สิบแปด ลูกสาวของคนทำสวนธรรมดา ไม่มีใครเคยได้ยินเสียงด่าทอจากเธอ ไม่มีแม้แต่นินทา คืนวันพระจันทร์เต็มดวง ตาอับดุลทำพิธีขอขมาผืนดิน จากนั้นนูลาก็ถูกแต่งชุดขาว ผูกผ้าคลุมศีรษะ แล้วถูกพาไปยังปลายคลอง เธอไม่ร้องไห้ ไม่ขัดขืน ไม่มีเสียงขอชีวิต มีเพียงคำถามเบาๆ ว่าถ้าฉันไปน้ำจะไหลจริงไหม ชาวบ้านไม่มีใครตอบได้ แต่เชื่อว่าต้องทำ เพราะไม่มีทางเลือกอื่น เธอถูกฝังทั้งเป็นในโพรงดินที่ขุดไว้ริมตลิ่งทิศตะวันตก พร้อมบทสวดขอให้วิญญาณ เธอเป็นผู้เฝ้าทางน้ำ หลายคนบอกว่า ตอนที่ดินก้อนสุดท้ายกลบลง เสียงน้ำไหลก็เริ่มขึ้นจากที่ไหนสักแห่งที่ไม่มีใครรู้ และตั้งแต่วันนั้น น้ำก็ไม่เคยหยุดไหลอีกเลย แต่มันไม่เคยใสสะอาด คล้ายจะมีเงาสีเลือดเจือจางในทุกหยดของสายน้ำ บางคนบอกว่าเธอพอใจ บางคนว่าถูกบังคับ ผมพูดเบาๆ แต่ผมว่าไม่มีใครพอใจที่จะถูกฝังทั้งเป็น จ่าแม็กขำกลบความกลัว ไอ้เรื่องแบบนี้ อย่ามาหลอกกันเลยพี่ มันก็แค่ตำนานเอาไว้ขู่เด็ก ผมหันไปมองเขา แล้วเมื่อคืนใครเดินไปฉี่ริมตลิ่ง แล้วได้ยินเสียงคนร้องไห้ หืม เขาชะงัง ปากแข็ง แต่หน้าซีด ผมแค่คิดไปเอง เสียงน้ำไหลมาหลอนหู ผมหายใจลึก ถอนหายใจ ก็แล้วแต่จะเชื่อ แต่ให้รู้ไว้อย่างหนึ่ง ว่าที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ คือจุดเดียวกับที่เธอถูกฝัง ทันใดนั้น ลมก็หอบกรรโชกมาแรงกว่าทุกครั้ง เสียงกิ่งไม้ขูดกันลั่น ราวกับใครกำลังคร่ำครวญ ใบไม้เหนือหัวเราสั่นกระพืออย่างบ้าคลั่ง แม้ไม่มีฝนตก แต่มันเหมือนพายุเล็กๆกำลังโหมในพื้นที่เล็กจุดนี้ ผมหันมองริมตลิ่ง ในวินาทีนั้น ผมเห็นรอยเท้าหญิงสาวเล็กๆ ชื้นน้ำชัดเจน เดินเป็นทางจากฝั่งน้ำขึ้นมาถึงแนวเป ไม่มีใครเดินตรงนั้นเมื่อคืน ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเข้าใกล้ และนั่นคือเหตุผลที่ ถึงจะเล่ากี่ครั้ง ผมก็ไม่เคยลืมหน้าของนูลาเลยแม้แต่คืนเดียว ค่ำคืนถัดมาทุกอย่างเหมือนจะสงบ แสงจากกองไฟอ่อนวาบ พลิ้วไหวกับสายลม ล้อแต่เงาต้นไม้ที่ไหวกระเพื่อม ดูเหมือนร่างคนกำลังเต้นระบำอยู่รอบเรา แม้จะมีเสียงหัวเราะกลบเกลื่อนความอึดอัด แต่ภายในใจของแต่ละคน ไม่มีใครกล้ายืนยันว่าตัวเองไม่หวั่นไหวกับเรื่องที่ได้ยินเมื่อเช้ารพิน กูขอละ อย่าหลอนกูอีกเลยจ่าแม็กพูดพลางโยนไม้เข้ากองไฟ เอ็งจะเชื่อผีหรือไม่ ก็เรื่องของเอ็ง ผมตอบเรียบๆ แต่สิ่งที่กูเล่า มันไม่ได้จบแค่คำพูด คืนนั้นเรานอนกันเร็ว ท่ามกลางความเงียบที่ดูนิ่งผิดปกติ ไม่มีเสียงแมลง ไม่มีเสียงนกฮูก ไม่มีแม้แต่เสียงลมพัดปลายไม้ มีเพียงเสียงสายน้ำที่ยังคงไหลเอื้อยเหมือนทุกคืน เสียงน้ำที่ดูช้า หนักแน่น กำลังค่อยๆไหลจากแผล เวลาผ่านไปเกือบเที่ยงคืน เสียงฝีเท้าคนเดินบนใบไม้แห้งทำให้ผมสะดุ้งตื่น เบาแต่แน่นอนว่ามีคนเดินออกไปจากแคมป์ ผมเงี่ยหูฟังอีกครั้ง มันไม่ใช่ฝีเท้าของสัตว์ ไม่ใช่สัตว์แน่นอน เพราะมันเดินเป็นจังหวะ ผมคว้าปืน ลุกจากเปเงียบที่สุด และค่อยๆย่องออกจากแนวแสงไฟ เสียงนั้นนำผมไปยังริมคลอง เงาร่างยืนหันหลังอยู่ ชุดทหารพรางประปรากับไฟฉายส่องใต้จ่าแม็ก เขายืนอยู่คนเดียวก้มลงไปที่ผิวน้ำ เหมือนกำลังคุยกับใครสักคน หรือบางทีอาจจะฟังอะไรบางอย่างจากในน้ำ แม็ก ผมกระซิบ ไม่มีเสียงตอบ เขาไม่ขยับ ยังคงโน้มตัวลงไปช้าๆ เหมือนถูกอะไรบางอย่างดึงดูด ไอ้แม็ก ถอยออกมาเดี๋ยวนี้ ผมตะโกนครั้งสุดท้าย พร้อมก้าวเข้าไปคว้าบ่า แต่วินาทีนั้นเอง น้ำในคลองพุ่งขึ้นมา ราวกับมีบางอย่างกระชากเขาลงไปอย่างแรง เสียงน้ำแตกกระจาย ผมเห็นร่างจ่าแม็กจมหายไปในน้ำแค่เสี้ยววินาที ไม่มีการดิ้น ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีแม้แต่ฟองอากาศ คลองกลับสู่ความนิ่งในทันที เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว หมวดวี่กับลูกน้องอีกสองคนวิ่งมาตามเสียง เกิดอะไรขึ้น จ่าแม็กถูกดึงลงน้ำ ผมพูดเสียงต่ำ มันตกน้ำ ไม่ใช่ตก มันถูกดึง ผมยังพูดไม่ทันจบ เสียงร้องไห้เบาๆดังขึ้นจากฝั่งตรงข้าม เงาร่างหนึ่งนั่งหันหลังข้างตลิ่ง มัน หมวดวี่ยกปืนจะยิง ผมรีบคว้าแขนไว้ อย่ายิง มันไม่ใช่ของที่กระสุนฆ่าได้ ทุกคนเงียบ เรายืนฟังเสียงร้องไห้นั้น เบาจาง ลึกในหัว เหมือนมันไม่ได้ผ่านหู แต่มันลอดเข้าในอก น้ำในคลองนิ่งสนิท แสงไฟฉายฉายไปทั่วฝั่ง ไม่มีร่องรอยของจ่าแม็ก ไม่มีรอยดิ้น ไม่มีรองเท้า ไม่มีหมวก ไม่มีอะไรเลย คืนนั้นไม่มีใครหลับอีก เรานั่งรอกันจนเช้าใต้กองไฟที่แทบไม่เหลือถ่าน ไม่มีใครพูดอะไร ไม่มีใครถามซ้ำ และไม่มีใครกล้าข้ามคลองนั้นอีกเลยจ่าแม็กหายไป ไม่มีเสียง ไม่มีศพ ไม่มีคำร่ำลา เหลือเพียงแค่เสียงผู้หญิงร้องไห้ทุกเที่ยงคืน ริมคลองสายนี้ที่ไหลจากความว่างเปล่า และไม่เคยไหลเพื่อใครเลยนอกจากเธอ ยิ่งนาน ความเงียบยิ่งกลายเป็นความบีบรัด เช้าวันถัดมาไม่มีใครพูดถึงจ่าแม็กอีก ไม่ใช่เพราะลืม แต่เพราะกลัวว่าการเอ่ยชื่อจะปลุกอะไรบางอย่างขึ้นมาอีก ลูกน้องอีกสองคนของหมวดวีพลทหารก้องกับพลทหารเทิด สีหน้าแย่ลงเรื่อยๆ พวกเขาพยายามพูดถึงเรื่องอื่น แต่ก้อนกลมๆกลางคอที่กลืนไม่ลง มันฟ้องว่าใจยังอยู่ที่คลองเดิม คืนนี้เราจะย้ายค่าย หมวดวีตัดสินใจ ไม่อยู่ใกล้คลองอีกแล้ว ผมไม่ไว้ใจน้ำตรงนี้ ผมพยักหน้า ดีแต่ต้องรีบไปก่อนบ่ายคล้อย เส้นทางถัดไปจะต้องลุยตลิ่งเก่า ต้องข้ามคลองช่วงที่น้ำมันตื้น และนั่นคือความผิดพลาด ช่วงบ่ายเรามาถึงจุดตื้นของคลอง มีตอไม้โผล่ขึ้นกลางลำ น้ำไหลเอื่อยเหมือนเดิม สีคล้ำเหมือนชานหมัก แต่แสงแดดส่องถึงทำให้ดูปลอดภัยกว่าที่ควรจะเป็น เดินเรียงหนึ่ง ข้ามทีละคน หมวดวีสั่ง ผมข้ามไปก่อน ใช้ไม้เขี่ยหิน แล้วส่งสัญญาณว่าเดินได้ พลก้องตามมา หมวดวีต่อท้าย เหลือแต่พลทหารเทิด เขายืนลังเลอยู่ริมตลิ่งนานกว่าทุกคน จ้องผืนน้ำนิ่งงัน ราวกับมีอะไรอยู่ในนั้น เดินมา หมวดวีตะโกน เทิดค่อยๆยกเท้าแตะผิวน้ำ แล้วเดินลงช้าๆแค่ถึงตาตุ่ม หยุดก่อนผมร้องขึ้นโดยไม่รู้ตัว น้ำรอบตัวเขามีฟองผุดขึ้น ไม่ใช่ฟองอากาศจากแรงกด แต่มันเป็นฟองเล็กๆกระจายวนรอบตัวเขา และที่น่าสยดสยองที่สุด ผมเห็นเงาใต้น้ำ เงาร่างบางๆนั่งยองๆอยู่ในน้ำ ผมยาวปากหน้า มือวางแนบบนทรายใต้ลำธาร และมีดวงตาสีขาวจ้องขึ้นมาตรงที่เทิดยืน วิ่ง ผมตะโกนแบบช้าไป น้ำพุ่งขึ้นสูงถึงอก เหมือนมีมือหลายมือดึงขาเทิดลงไป เขากรีดร้องเสียงหลงสะบัดร่างดิ้น แต่จมหายไปต่อหน้า ดังกว่าเมื่อคืน เร็วกว่าที่ผมเคยเห็น หมวดวีกระโจนตามโดยไม่ลังเล เสียงน้ำแตกกระจายจนผืนน้ำสั่นสะเทือน ผมวิ่งไปช่วยทันที กวาดตาไปมาหาร่างพวกเขา และในที่สุด หมวดวีก็โผล่ขึ้นจากน้ำ ลากเทิดที่ยังดิ้นพราดพราดตามมา น้ำรอบตัวเต็มไปด้วยเลือด เขาโดนกัด หมวดวีร้อง ผมรีบดึงพวกเขาขึ้นฝั่ง พลทหารเทิดร้องไห้กระสิกเหมือนเด็ก ปากพร่ำพูดแค่ประโยคเดียวซ้ำๆ มันอยู่ใต้น้ำ มันยังอยู่ มันจ้องผม จ้องอยู่ทุกคืน เราเอาเทิดนอนพักที่แคมป์ใหม่ ซึ่งตั้งห่างคลองกว่าสองกิโล แต่ตอนกลางคืน เขาเริ่มพูดคนเดียว หัวเราะสลับร้องไห้ แล้วเริ่มขูดเล็บบนพื้นดิน เหมือนกำลังขุดอะไรบางอย่าง เราต้องออกจากป่านี้ หมวดวีพูดกับผมตอนตีสอง น้ำเสียงนั้นไม่ใช่คำสั่งของทหาร แต่คือเสียงของคนที่เริ่มรู้แล้วว่ามีบางอย่างเกินควบคุม ไม่ได้ ผมตอบ ยังไงก็กลับไม่ได้ตอนนี้ ไม่ใช่เพราะหลงทาง แต่เพราะเธอไม่ยอมให้ใครออกไป เธอ ผมพยักหน้า นูลา คนที่พวกเขาฝังให้เฝ้าคลอง ตอนนี้เธอไม่ได้เฝ้าน้ำ เธอเฝ้าพวกเรา ตีสี่ของเช้าวันถัดมา เสียงขูดดินยังไม่หยุด เทิดไม่หลับเลยตั้งแต่โดนดึงลงน้ำ มือเปื้อนเลือดจากการข่วนพื้น เล็บหลายซี่หลุดออกเองเพราะขูดแรงเกินไป แต่เขายังขุดต่อไปเรื่อยๆ เหมือนกำลังมองหาอะไร หมวดวีสั่งให้มัดเทิดไว้กับต้นไม้ เพื่อไม่ให้เขาทำร้ายตัวเอง พลกองเอาผ้าห่มคลุมตัว นั่งตัวสั่นเหมือนจะเป็นไข้ พวกเราทุกคนเกือบไม่มีแรงจะคิดและ แต่ผมรู้ดี คืนนี้จะยังไม่จบ ผมเดินออกมานอกแคมป์หยุดอยู่ที่แนวไม้ไผ่ห่างออกไปไม่ถึงร้อยเมตร เสียงน้ำยังคงไหลเสมือนสิ่งมีชีวิตที่กำลังหายใจ แต่คืนนี้มันชัดกว่าทุกคืน ไหลเร็วขึ้น หนักขึ้น คล้ายจะรีบพัดพาความลับอะไรบางอย่างออกไปจากตรงนี้ ผมก้มลงมองริมตลิ่งที่ชื้นอยู่เสมอ ในหัวผุดภาพของหญิงสาวในชุดขาว ใบหน้าเศร้าสร้อยที่ผมเห็นคืนนั้น ภาพนั้นไม่ใช่ภาพแปลกหน้า เพราะเธอคือนูลา คนที่ผมเคยรักเมื่อสิบกว่าปีก่อน ผมยังไม่ใช่พราน แต่เป็นครูอาสาในหมู่บ้านที่ไม่มีใครจำชื่อได้แล้ว พี่นั่น ผมเจอเธอครั้งแรก หญิงสาวเงียบๆที่มักเอาผลไม้มาให้ตอนเย็น เราคุยกันใต้ต้นหมาก เธอสอนผมพูดยาวี ผมสอนเธออ่านหนังสือไทย เราไม่เคยเอ่ยคำว่ารัก แต่ทุกคนรู้รวมทั้งเธอ จนวันหนึ่งผมต้องกลับกรุงเทพ และสัญญาว่าจะกลับมาหาในเดือนหน้า ผมทิ้งแหวนเงินวงหนึ่งไว้ให้ เรียบไม่มีลวดลาย มีแค่ชื่อเราสลักไว้ข้างใน แต่มันไม่มีเดือนหน้า เพราะเมื่อผมกลับมาอีกครั้ง หมู่บ้านนั้นไม่มีแล้ว มันถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครเหลือแม้แต่ศพ ทุกบ้านถูกทบทิ้ง วัดถูกเผา เส้นทางถูกรื้อ ชื่อหมู่บ้านหายไปจากทะเบียน ไม่มีร่องรอยว่าเคยมีผู้คนอยู่ตรงนั้น ผมถามชาวบ้านจากตำบลข้างเคียง ไม่มีใครพูดถึงมัน เหมือนมีใครบางคนลบมันออก จากความทรงจำของทุกคน รวมทั้งชื่อของนูลา จนคืนนี้ ผมเจอเธออีกครั้ง ไม่ใช่ในแบบที่ควรจะเจอ แต่ในร่างของบางสิ่งที่อยู่ใต้คลอง บางสิ่งที่ยังร้องไห้ทุกเที่ยงคืน ผมหลับตาแน่น และเมื่อหันหลังกลับ พลกองยืนอยู่ตรงหน้า ด้วยสีหน้าเลื่อนลอย มันเอาแหวนมาให้ผมครับ เขาค่อยๆยื่นมือออกมา ในมือของเขามีแหวนเงินวงหนึ่ง แหวนที่ผมจำได้แม่น ด้านในยังมีชื่อผมกับนูลาสลักไว้ ไม่จางแม้แต่นิดเดียว หมวดวีรีบเดินตามมาดู เมื่อเห็นแหวน เขาเงียบสนิท เพราะสิ่งนี้ไม่ได้อยู่ในป่า ไม่ได้อยู่ในน้ำ แต่มันควรอยู่กับเธอที่โดนฝังทั้งเป็นเมื่อสิบปีก่อน มันหมายความว่าไง หมวดถามเสียงสั่น หมายความว่าเธอยังจำผมได้ ผมตอบ และเธอไม่ยอมให้ผมลืมเธอ ตอนนั้นเอง เสียงร้องไห้ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียง แต่มีกลิ่นน้ำกร่อย ลอยมาตามลม เหมือนกลิ่นเสื้อเปียกผสมดินชื้นและเศษเลือด ทุกคนในค่ายหันไปทางเดียวกัน ริมตลิ่งคลองสายเก่า หญิงสาวชุดขาวนั่งหันหลังเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เธอหันหน้ากลับมาช้าๆ หน้าที่ผมเคยรัก กลับมีแต่ตาแวววอน น้ำตาคลอ ปากกระซิบเพียงคำเดียว ทำไมไม่กลับมา เราตัดสินใจจะออกจากป่าทันทีที่ฟ้าสาง เทิดนอนนิ่ง ตาเบิกกว้าง เหมือนหลับฝันทั้งที่ลืมตา ลูกองเริ่มพูดละเมอคำยาวีที่ไม่มีใครเข้าใจ หมวดวีไม่ได้พูดอะไรอีกตั้งแต่ได้เห็นแหวนวงนั้น ส่วนผมนั่งเฝ้าไฟอยู่คนเดียว มองเปลวลุกโชนอย่างไร้แววตา แต่ในใจเต็มไปด้วยคำถาม ถ้าผมไม่จากมาเมื่อสิบปีก่อน เธอจะต้องตายไหม ถ้าผมกลับมาตามสัญญา เธอจะยังเป็นคนหรือยังเป็นผมของเมื่อก่อน ผมหยิบแหวนเงินออกมาจากกระเป๋าเสื้อ แหวนวงนั้นหนักกว่าทุกอย่างที่ผมแบกมาในทริปนี้ หนักด้วยความรู้สึก หนักด้วยความทรงจำ และหนักด้วยคำว่า ยังรักอยู่ เสียงน้ำเริ่มไหลแรงอีกครั้ง ทั้งที่เป็นยามดึกสุด ไม่ควรมีฝน ไม่ควรมีน้ำป่า แต่คลองสายนี้ไม่เคยอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติ ผมลุกขึ้นเดินไปยังตลิ่ง ที่เดิมที่เธอเคยนั่ง และเธอยังอยู่ที่นั่น นูลาในชุดขาวหม่น หน้าซีดจนเกือบโปร่ง ผมเปียกลู่แนบใบหน้า เธอยืนอยู่กลางน้ำ ลึกแค่ข้อเท้า แต่น้ำรอบตัวเธอ แดงเหมือนเลือดจางๆ เธอรอฉันใช่ไหม ผมพูดออกไปเบาๆ เธอพยักหน้า ก่อนเอื้อมมือออกมา มือที่สั่นไหว เย็นเยียบ และโปร่งจนเห็นนิ้วทะลุ ผมไม่ลังเลอีกต่อไป ก้าวลงไปในน้ำช้าๆ เสียงแผ่วของคลื่นกระทบเท้าดังเบา เหมือนป่าทั้งผืนหยุดหายใจ ผมยื่นแหวนให้เธอ เธอรับไว้นิ่งนาน ก่อนจะเอามันสวมกลับไปที่นิ้วนางข้างซ้ายของตัวเอง รอยยิ้มจางๆผุดขึ้นบนใบหน้าที่หม่นมัว แล้วเธอก็พูดแค่ครั้งเดียวที่คุณกลับมา ก็เพียงพอแล้ว ทันใดนั้น สายลมเย็นแรงพัดวูบผ่านหลังต้นไม้ เสียงนกกลางคืนร้องขึ้นพร้อมกันเป็นจังหวะ และน้ำหยุดไหล เธอค่อยๆถอยหลัง ละลายกลับไปในน้ำราวกับถูกกลืนโดยคลอง ไม่มีรอย ไม่มีคลื่น ไม่มีฟอง ไม่มีแม้แต่เสียงกระเพื่อม ผมหันกลับไปเห็นหมวดวียืนมองอยู่ เขาพยักหน้าเบาๆ เหมือนเข้าใจทุกอย่าง เรากลับกันเถอะ เขาพูดเสียงเรียบ เราพาเทิดกับก้องออกจากป่าในรุ่งเช้าวันนั้น ไม่มีเสียงแปลกประหลาด ไม่มีภาพหลอน ไม่มีหญิงสาวในชุดขาวอีก มีแต่ป่าเขียวชื้น และเสียงใบไม้กรอบแกรบตามลม หลายเดือนต่อมา หมวดวีย้ายไปประจำอีกภาค เทิดได้รักษาตัวจนกลับมาเป็นปกติ แต่ไม่เคยพูดเรื่องคลองอีกเลย ส่วนก้องลาออกจากราชการทันทีหลังกลับมา และผมยังคงเป็นพราน แต่อีกสิบปีต่อจากนี้ หากคุณถามผมว่าคลองต้องสาปมีอยู่จริงไหม ผมจะไม่ตอบ ผมจะยิ้ม แล้วถามกลับว่า คุณเคยรักใครมากพอจนยอมให้เข้าเฝ้าคุณตลอดไปไหม
หากชื่นชอบเรื่องนี้ ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube พจนานุกรมผี ไว้ด้วยนะครับ